สวัสดีครับ วันนี้ร้าน STREAM BIKE นะครับเราพามาชมจักรยานเสือภูเขานะครับในงบไม่เกินหมื่นนะครับเริ่มต้นรุ่นแรกเป็น Richter Smash นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าราคาเขาค่อนข้างคุ้มมากๆ ได้เฟรมอลูมิเนียมนะครับเก็บสายซ่อนสายรอยเชื่อมต่างๆเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับชุดเกียร์ข้างหน้า 3 ข้างหลัง 7 หรือ 21 speed นะครับท่านใดจะเอาไปปั่นออกกำลังกาย ถือว่าทดแรงได้อย่างดีเลยนะครับตัวโช้คหน้าก็ให้มาเป็นโช้คสปริงน้ำมันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกแบบดิสด้วย มาต่ออีกรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพี่ของตัว Smash เมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าได้ไซส์ล้อนะครับ ขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็น 29 นิ้วนะครับ แล้วก็ได้เฟืองหลังนะครับเป็น 8 speed นะครับ นอกนั้นก็อะไหล่เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 4,990 บาท มาต่อกันอีกรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็น Alvas รุ่นกาลิบนะครับ เป็นเฟรมอลูมิเนียมไซส์ 17 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับวงล้อขนาด 29 นิ้ว ชุดเกียร์นะครับให้มาเป็นหน้า 2 หลัง 10 นะครับ ก็ถือว่าสเปคเกียร์เนี่ยได้สูงขึ้นมานะครับ แล้วก็เบรกตัวนี้จะให้มาเป็นเบรกน้ำมันของ X-Spark นะครับ ให้ความนุ่มและก็หนึบในการเบรก แล้วก็ชุดโช้คนะครับ ตัวนี้สามารถปรับล็อกได้ด้วยนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 8,990 บาทนะครับ มาต่อกันอีกรุ่นนะครับ รุ่นนี้ Hador MA 1202 นะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลย จานหน้านะครับมาเป็นจานแบบใบเดียวนะครับ เฟืองหลัง 12 speed ให้เฟืองมาค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ ปั่นลุยได้ทุกที่เลยนะครับ ตัวเบรกนะครับเป็นเบรกน้ำมัน แล้วก็มาพร้อมกับโช้คแบบล็อกได้นะครับ รุ่นนี้ราคาอยู่เพียง 8,590 บาทนะครับ ลดมาจาก 11,900 บาท มาต่อกันอีกรุ่นนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็น Twin X รุ่น X7 Pro นะครับเป็นเฟรมอลูมิเนียมเก็บซ่อนสาย แล้วก็มีลบรอยเชื่อม มาพร้อมกับชุดเฟืองหน้า 2 แล้วก็ข้างหลัง 11 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับโช้คลม สามารถปรับล็อกนะครับได้ที่รีโมทข้างบนเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรกแบบไฮดรอลิก รุ่นนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ มาต่อกันที่รุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นแบรนด์ Richter รุ่น T90 นะครับ ตัวนี้มาเป็นเฟรมอลูมิเนียม 129 นิ้ว มาพร้อมกับชุดเกียร์หน้า 1 นะครับ แล้วก็หลัง 12 speed จานหน้าเป็นจานขนาด 34 นะครับ แล้วก็เฟืองหลัง 11 50 ตัวเบรกนะครับจะมาเป็นเบรกน้ำมันแบบดิสนะครับ ตัวโช้คเป็นโช้คลมนะครับ ล็อกได้ ราคานะครับคันนี้ 9,900 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจสอบถามทาง inbox ได้เลยนะครับ